เป็นกันไหมครับ ซื้อบ้านมามีพื้นที่สวนรอบบ้าน แต่ไม่มีเวลาดูแล วันนี้ Maxspace จะพาไปดูว่าการทำพื้นที่สวนและพื้นที่ของโรงรถเป็นยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมแบงค์ Maxspace นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่โครงการแอริพระราม ห้า ราชพฤกษ์สามารถเดินทางเข้าออกเมืองได้สะดวกใกล้ทางด่วน ตัวโครงการเนี่ยออกแบบบ้านให้มีพื้นที่ใช้สอยที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็เรียบง่าย ในสไตล์ Simple Japanese จัดวางบ้านแบบ L shape พร้อมสวนส่วนตัวภายในบ้าน เพื่อนๆเป็นกันไหมครับ เวลาที่ซื้อบ้านมาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกก็คือพื้นที่โดยรอบมันจะเป็นพื้นที่บริเวณของทั้งดิน และก็ทั้งหญ้า เวลาที่อยู่ในช่วงหน้าฝน หรือเวลามันชุ่มน้ำตรงนี้มันก็จะดูเลอะเทอะนะครับวัชพืชขึ้นมาอีกความต้องการของลูกค้านะครับด้วยพื้นที่รอบบ้านเป็นพื้นที่ดินและหญ้าเวลาที่ฝนตกเนี่ยครับเลยทำให้พื้นที่ตรงนี้มันเลอะเทอะแล้วก็มันชุ่มน้ำเลยต้องการที่จะแก้ไขปัญหา เพื่อให้มีพื้นที่ทางเดินและดูสวยงามแบบไม่ต้องดูแลมาก และเข้ากับสไตล์ของตัวบ้านทางเรานะครับ จึงแนะนำเป็นวัสดุปูพื้น Stamp Paste Black Marble กับพื้น Carpet Stone วัสดุปูพื้น Stamp Paste ลาย Black Marble กับพื้น Carpet Stone พ่นผิวทราย ขนาดพื้นที่ที่เราดำเนินการเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเก้า ตารางเมตร สีและลวดลายเนี่ยก็จะใกล้เคียงกับตัวบ้าน ไม่โดดจนเกินไปกลืนเข้ากับตัวบ้าน มีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ ดูหรูหราลงตัวแน่นอน มีความเป็นธรรมชาติด้วยเวลาที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับทำให้บ้านเนี่ยมันดูอบอุ่น ครอบครัวเนี่ยก็สามารถมา outdoor นะครับ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ก็มานั่งจิบกาแฟ มาเดินเล่นในพื้นที่ตรงนี้ หรือหาเตามาปิ้งย่างในพื้นที่ตรงนี้ ก็จะได้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีเลยครับ ตัววัสดุนะครับจะมีความแข็งแรงทนทาน ไม่ต้องกังวลเลยว่าจอดรถไปนานๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้กระเบื้องมันจะแตกนะครับ ผิวสัมผัสดูเป็นธรรมชาตินะครับหรูหราสไตล์แบบอังกฤษนะครับทำความสะอาดง่าย เหมาะสำหรับปูพื้นทางเดินนะครับ พื้นสวน ลานจอดรถ หรือพื้นที่อเนกประสงค์นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าแค่ทำพื้นที่ตกแต่งสวนและกระเบื้องหน้าบ้านเนี่ยจะทำให้บ้านที่ดูดีอยู่แล้ว ยิ่งดูสวยดูหรูเข้าไปใหญ่นะครับ อัปเกรดตัวบ้านเนี่ยให้มันมีระดับเพิ่มขึ้นด้วยสำหรับใครนะครับที่อยากได้สวนสวยๆแนวมินิมอลดูแลง่าย งบไม่บานปลาย Maxspace นะครับนอกจากจะทำกันสาดและโรงจอดรถแล้ว ทางเรายังรับออกแบบสร้างพื้นที่ outdoor living ต่างๆนะครับ เช่นงานสวนงานศาลาทำกันสาดพร้อมงานสวนเรามีส่วนลดให้พิเศษเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ Maxspace เปลี่ยนพื้นที่ของคุณให้เป็นพื้นที่แห่งความสุข หากเพื่อนๆสงสัยหรือสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Maxspace สำหรับวันนี้ผมแบงค์ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ